จังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกับศูนย์การค้า Central ayutthaya จัดงาน Central Ayutthaya Neon Party 2022 เพื่อความเป็นสิริมงคลสืบสานวัฒนธรรมและส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดค่ะ นายประพันธ์ตรีบุปผาปลัดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ไปค่ะ แล้ววันนี้นะคะคุณวิวัฒน์ทับทิมโตผู้อำนวย
เป็นประธานเปิดงาน Central ayutthaya Neon Party 2022 โดยมีนายธนพัฒน์วงประเสริฐผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้า Central ayutthaya หัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอแขกผู้มีเกียรติร่วมสรงน้ำพระพุทธรูปและพระเกจิดัง 9 วัดของจังหวัดเพื่อความเป็นสิริมงคลในงานอัศจรรย์สงกรานต์สราญใจ
การททท. สำนักงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ท่านที่ 4คุณวิรัตแขนขารองอำเภอเรานั่นเองนะคะหรือ นะคะท่านใดที่บอกว่าวันนี้ค่ะอยากจะมาเข้าร่วมกิจกรรมของเรานะคะก็ ค่ะผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลอยุธยาวันนี้เรียนเชิญทุกท่าน
และเป็นเกียรติในพิธีเปิดงาน Central ayutthaya Neon Party
เป็นนะคะแขกกิตติมศักดิ์ของเราใน การ อัญเชิญพระพุทธรูปจากอารามหลวง 9พระอารามนะคะรวมไปถึงรูปเหมือนพระเกจิชื่อดัง
2022 ที่ลานด้านหน้าศูนย์การค้า Central ayutthaya ค่ะ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมจัดงานครั้งนี้ขึ้นภายใต้แนวคิด สงกรานต์วิถีใหม่เน้นการอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีไทยเพื่อความเป็นสิริมงคล งดการสาดน้ำสอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 พร้อมทั้งควบคุมเข้มตามแผนแม่บท ยกระดับมาตรการเซ็นทรัลสะอาดมั่นใจ สถานที่ปลอดภัยของศูนย์การค้า Central ayutthaya โดยวัตถุประสงค์หลักในการจัดงานครั้งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ให้กับลูกค้าและนักท่องเที่ยว ได้มาสรงน้ำพระพุทธรูปอารามหลวง และพระพุทธรูปเกจิในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้ว ก็เพื่อเป็นความสิริมงคลแล้วนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมสนุกสนานแบบ New Normal ในงาน Central Ayutthaya Neon Party 2022 สาดแสงนีออนยามค่ำคืนเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วยังช่วยส่งเสริมรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการรายหลักและรายย่อยในจังหวัด ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาโควิด -19 นะคะ และรวมไปถึงการสร้างการหมุนเวียนกิจกรรมให้แก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติซึ่งงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 เมษายนนี้ที่ลานพระนครและลานด้านหน้าศูนย์การค้า Central ayutthaya ค่ะ
เข้าสู่บรรยากาศของพิธีเปิดนะคะในงานอัศจรรย์สงกรานต์สราญใจค่ะ แล้ววันนี้นะคะคุณณัฐวัฒน์ทับทิมโตผู้อำนวยการททท. สำนักงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ท่านที่ 4คุณ